สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนนะคะ มา อัปเดตนะคะ ปุ๋ยขี้วัวที่เราได้ทำการหมักไว้ค่ะทุกคน เนี่ยต่ายก็ หมักนะคะ แล้วต่ายเอา พวกแผ่นสังกะสีแผ่นพลาสติกนะคะ มาปิดไว้นะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าขี้วัวที่หมักแล้วนะคะ ผลลัพธ์สุดท้ายเขาจะเป็นอย่างไรนะ ก้อนแข็งๆพวกนี้นะคะ จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคน นี่เป็นขี้วัวนะคะ ที่ต่ายได้ทำการหมักนะ ซึ่งตอนที่หมักค่ะต่ายก็ได้หมักด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์ที่มีค่ะทุกคน ใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปการหมักนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปชมคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะต่ายหมักครบเวลาแล้วประมาณ5วันนะ ใช้เวลาหมัก 5-7 วันค่ะ จึงจะนำไปใช้ได้นะคะ เดี๋ยวต่ายจะพามาดูว่าก้อนแข็งๆนะคะ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยพอผ่านการหมักแล้วจะเป็นอย่างไร นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันเลย ทุกคนคะ นุ่มอ่อนเลยนะคะ ตอนนี้ นะคะ สามารถบี้ได้ คือทรงเขาเนี่ยก็ยังดูเหมือนแข็งๆอยู่ใช่ไหมคะ แต่พอเราบี้ไปนี่นะคะ ก็คือเขาอ่อนนุ่มเลยนะทุกคนนี่ค่ะ ถ้าใครไม่อยากใช้มือตัวเองจับก็แนะนำว่าใส่ถุงมือนะ อันนี้แต่ชินแล้วนะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะ ก็มีบางคอมเมนต์นะคะ เป็นห่วงบอกว่าคุณต่ายทำไมไม่ใส่ถุงมือนะคะ ก็ต่ายก็จะไปล้างมือให้สะอาดอยู่แล้วนะคะ ทุกคนคือมันสะดวกดีนะ บางทีใส่ถุงมือแล้วมันบี้ไม่ถนัดนะคะ ทุกคน เนี่ยก้อนพวกเนี้ยนะคะ ก้อนอย่างเงี้ยนะคะ บี้ได้หมดเลยเนี่ยดูสิคะ บี้ได้หมดเลยค่ะ คือเขาก็จะอ่อนนุ่มนะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยนะทุกคน นี่ค่ะคืออัปเดตนะคะ ขี้วัวหมักที่ได้ทำการหมักครบ5วันนะคะ ผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะคะ ก็มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะ พวกนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะเนี่ย บี้ง่ายเลยนะคะ ต่ายก็ได้ทำตัวอย่างให้ดูแล้วนะเนี่ยก้อนแข็งๆที่ต่ายฝังเขาอยู่ด้านล่างนะคะ บี้ได้หมดแล้วนะ แล้ววิธีการเอาไปใช้นะคะ เอาไปใช้ได้เลยไหมคำตอบคือใช่ค่ะ เอาไปใช้ได้เลยค่ะทุกคน เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาไปตากแดดอะไรแล้วนะ ถ้าใครมีเปลือกไข่ก็เอาเปลือกไข่นะคะ มาคลุกผสมไป ใครมีเปลือกกล้วยนะคะ ก็เอาเปลือกกล้วยมาคลุกผสมไป หรือว่าจะเอาไปใส่แบบนี้เลยก็ได้นะคะ ทุกคน เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้ต่ายจะเอาปุ๋ยหมักขี้วัวตัวเนี้ยไปใช้ให้กับเพื่อนๆได้เห็นเลยนะคะ ว่าต่ายเอาไปใช้งานจริงอย่างไรนะคะ เอาละทุกคน ขี้วัวนะคะ ที่หมักแล้วนะ ตักใส่ภาชนะไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้งานนะคะ จะเอาไปใช้ให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะ ว่าต่ายเอาไปใช้จริงนะคะ หมักเสร็จแล้วครบวันแล้วนะ ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้หมด ก็ทำการหมักต่อได้เลยนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาในการหมัก 5-7 วันเนาะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆหมักต่อเนื่องได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปใช้งานขี้วัวหมักกันค่ะ ถ้าเห็นเป็นก้อนเราก็บี้บี้เขาหน่อยนะทุกคน เนี่ย บี้ไปเลย เอาละค่ะ เดี๋ยวต่ายจะพาทุกคนนะคะ เอาขี้วัวหมักนี้นะคะ ไปใส่ต้นมะเขือเปราะค่ะ ที่ได้ปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นมะเขือเปราะนะคะ โอ้โห วัชพืชเขาเต็มเลยค่ะทุกคน ต้องดูดีๆนะ ไม่ใช่วัชพืชทั้งหมดนะคะ มีต้นกล้ามะเขือด้วยนะ นี่นะคะ ก็คือต้นกล้ามะเขือค่ะ นี่ค่ะ ต้นกล้ามะเขือ เดี๋ยวต่ายก็กะว่าจะมาแยกเขาไปปลูกให้อยู่ถูกที่หน่อยนะคะ อยู่ถูกที่ถูกทางนะ เอาละค่ะ มีต้นกล้าอยู่3ต้นนะคะ เดี๋ยวจะให้เขาอยู่ตรงนี้ก่อน ก่อนที่เราจะเอาขี้วัวหมักใส่นะคะ พรวนดินเขาสักหน่อยนี่ เห็นไหม ดินก็พรวนง่ายด้วยนะคะ เวลาพรวนดินนะคะ กลบพวกเศษใบไม้แห้งเหล่านี้ไปเลย นี่ เขาจะได้ย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยให้เรานะคะ ขี้วัวหมักค่ะทุกคน นี่นะคะ ตักใส่เลย มีการใช้งานจริงนะคะ หมักเสร็จเอามาใช้งานจริงๆเลยนะคะ เวลาใส่อย่าไปชิดโคนมากนะ นี่นะคะ แบบนี้ จะมาใส่ที่ต้นเล็กๆหน่อยๆก็ได้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาย้ายนะ ก็ทำแบบนี้เลยนะคะทุกคน ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ อีกล้อยางหนึ่งนะคะ อ้าว ก่อนใส่นะคะ พรวนดินให้เขาหน่อยก่อนใส่ปุ๋ยนะ พรวนพรวนกลบกลบ แล้วหลังจากใส่ปุ๋ยนะคะ เราก็ต้องรดน้ำด้วยนะ ใส่ปุ๋ยทุกๆ15วันค่ะทุกคน นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ โอ้วัชพืชเยอะเลย เอาละทุกคนเดี๋ยวต่ายจะเอาน้ำมารดนะคะ ต้นมะเขือทั้งสองต้นนี้นะคะ รดน้ำตามได้เลยค่ะ ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ ต้องรดน้ำนะ นี่ค่ะ นี่มะเขือออกลูกแล้วนะคะ ทำง่ายไหมคะทุกคนไม่ยากเลยนะคะขี้วัวที่เราหมักแล้วนะคะ สามารถเอามาใช้งานได้ทันทีแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีขี้วัวที่ยังไม่ผ่านการหมักนะ อยากจะเชิญชวนให้หมักก่อนนำไปใช้ทุกครั้งนะคะ สำหรับตัวขี้วัวที่เรายังใช้ไม่หมดนะคะ เราก็ปิดฝาไว้เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเผื่อฝนมาอะไรมาเนาะ เราก็ปิดไว้ก่อนนะคะหรือถ้าเพื่อนๆมีภาชนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระแป๋งเป็นถังอะไรอย่างเงี้ยก็ตักไว้ใช้ก็ได้ หรือจะไว้ในกะละมังเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ